คือเจว่าตรงนี้
พอแล้ว พอแล้วจ้ะเจ๊ ขนมปังสังขยาจ้า ขนมปังสังขยาร้อนๆจ้า สูตรโบราณเลยนะจ๊ะ สูตรโบราณจากคุณยายจ้า เร่เข้ามาเร่เข้ามาขนมปังสังขยาร้อนๆจ้า เฮ้ยเอาเจ๊เจ๊เจ๊ขนมปังสังขยาจ้า
อุ้ย
รับไหมจ้า
ขนมปังสังขยาใบเตยเหรอ
ใช่จ้ะเจ๊นี่ขนมปังสูตรโบราณจากคุณย่าหนูเลยนะจ๊ะ
อร่อยไหมเนี่ย <laughs> สูตรโบราณแหมร้านไหนๆก็ชอบนี้แหละสูตรโบราณสูตรดั้งเดิมสูตรคุณย่าสูตรคุณปู่
ไม่อันนี้สูตรจากคุณยายหนูจริงๆจ้ะเอ้ยคุณย่าจริงๆหนูจ้าจริงๆจ้าย่าจริงๆจ้า
อ่ะตกลงย่าหรือยาย อ๋อ แล้วสังขยาดีหรือเปล่าเข้มข้นไหม
ดีมากเลยจ้ะขอบอกว่าขนมปังก็นุ่มนุ่มสังขยานี่ทำเองกับมือเลยจ้าสังขยาใบเตยนี่สุดยอดเลยจ้า
อุ้ยโอ้โห น่ากินจังเลยอ่ะนี่ เจ๊เป็นคนชอบกินขนมปังสังขยามาก
งั้นรับที่หนึ่งนะจ๊ะ
เดี๋ยวลูกเท่าไหร่เนี่ย
ลูกละ10 บาทเองจ้าถูกๆถูกๆใช่จ้า
10 บาทเหรอ อร่อยแน่นะ
อร่อยมากมากมากเลยจ้ะ
งั้นเอามา2ชิ้นจ้ะ
2 ลูกนะจ๊ะเจ
ใช่จ้ะ2ลูกมาชิมดูก่อนนี่ถ้าเกิดอร่อยเนี่ยเจ๊อาจจะซื้อเพิ่มก็ได้นะ
๊ อุ้ยจริงเหรอจ้าได้เลยจ้ะอุดหนุน 10ลูกเลยก็ได้นะจ๊ะ
ใช่ ขอให้อร่อยจริงดังว่าเลยเถอะ
จ้า10 ลูกก็ได้นะจ๊ะเจ๊อ่ะโอเคจ้า
เอา2 ก่อนค่ะ 2ก่อน โอเคค่ะ โอเคไหน
จึงนี
อ๋อ่น่ากินนะขนมปังก็ดูนุ่มเนาะ
ขนมปังสังขยาเขาบอกว่าอร่อยมากเลยนะจ๊ะเจ๊สูตรโบราณจากคุณยายหนูเลยจ้า ร้อนๆเลยจ้ะเจ๊นี
อุ้ยสังขยาเธอ่หอมเนาะ
ใช่จ้ะหอมที่สุดเลยจ้ะเจ๊ อีกอันหนึ่ง
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ
โอ้ชุบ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 มีอะไรจ้ะเจ๊เจ๊งงอะไรจ้ะเจ๊
คือว่า
นี่จ้ะเจ๊
ฮะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
เดี๋ยวนะนี่เสร็จแล้วเหรอ
ฮะ เสร็จแล้วจ้ะ20 บาทจ้ะ
เดี๋ยว ทำไมไส้มันน้อยแบบนี้อ่ะ
ไส้น้อยก็ทั่วๆไปเขาก็ทำกันแบบนี้นะจ๊ะเจ
โหนี่
๊
ปกติขนมปังแบบนี้ใส่ไส้สังขยาแบบนี้ไส้มันต้องทะลัก
ไส้ทะลักหมายความว่าไงคะเจ๊
ใช่ เดี๋ยวนี้นะร้านทั่วไปเขาก็ตั้งชื่อนี้กันทั้งนั้นน่ะขนมปังไส้ทะลักไม่เคยเห็นเหรอ
ไม่เคยจ้ะเจ๊
นี่ทุกตลาดเลยนะทั้งในเว็บในเขาขายยังไงถ้าร้านเธอขายแบบนี้ไม่มีใครซื้อหรอกใครๆเขาก็อยากได้ขนมปังไส้ทะลักไงดูไส้สิมีที่ไหนเนี่ย
จริงเหรอจ๊ะเจ๊แต่อันเนี้ยหนูทำไปแล้วว่าขายคนอื่นต่อไม่ได้แล้วนะจ๊ะเจ๊มันต้องทำสดๆร้อนๆจริงๆนะจ๊ะเจ๊20
ไม่เอา
บาทจ้า
โอ้ยไม่ได้นี่เธอขายแบบนี้นะไม่ไหวฉันไปซื้อในเดินไปในตลาดอันนี้ก็เจอป้ายใหญ่เบ้อเร่อขนมปังไส้ทะลัก
ไม่นะเจ๊แต่หนูทำไปแล้วนะจ๊ะเนี่ยมันต้องทำสดๆร้อนๆนะจ๊ะ
โอ้ยเจ๊ไม่เอาหรอกไม่เอาอย่างเงี้ย
เจ๊ ดูก่อนสิจ๊ะ
มันใช้ไม่ได้10 บาทนะ5 บาทยังไม่ซื้อเลยไม่กินน่ะ
ฮะ โอ้ยเจ๊นี่เราก็มาหลอกให้เราทำจนเสร็จแล้วแล้วก็ไม่ซื้อแล้วจะไปขายใครต่อได้เนี่ย โอ้ยนี่หนูมานี่แล้วมานี่แล้วมานี่แล้วเอาขนมปัง สังขยาไหมจ้าขนมปังสังขยาแสนอร่อยจ้า
แม่จันอยากกินขนมปังสังขยา
ไหนลูกไหนแม่ดูก่อนอุ้ยใส่น้อยเดียวเดี๋ยวไปซื้ออยู่ตลาดดีกว่าใส่ทะลักร้ายกว่านี้อีก
ไส้ทะลักอีกแล้วเหรอเนี่ย
แม่ไปกินขนมปังไส้ทะลักกันเย้
ขนมปังไส้ทะลัก โอ้ยอะไรเนี่ย ขนมปังสังขยาจ้า เมื่อวานขายไม่ได้สักก้อนเลยเนี่ยแถมวันนี้ก็ไม่มีลูกค้ามาอีก มีแต่คนบอกว่าไส้เราน้อยอยากกินไส้ทะลักไส้ทะลัก หรือว่า เราจะต้องทำไส้ทะลักแบบที่เจ๊เขาบอกจริงๆอ่ะ เอาเป็นไงเป็นกัน เอาเจ๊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 ขนมปังสังขยาไหมจ๊ะขนมปังสังขยา
อะไรคะ ไม่เอาหรอกของเธอไส้น้อยจะไปกินร้านไส้ทะลัก
แหม วันนี้ไส้ทะลักแล้วจ้า
อ่ะจริงเหรอ
ใช่จ้านะเดี๋ยวฉันคีบให้ทะลักแน่นอน 100 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยจ้า
ทะลักแน่นะ เดี๋ ยว ลูกละ10 บาทเท่าเดิมเปล่า
เดี๋ยวนะจ้าเจ๊มันจะลูกละ10 บาทเท่าเดิมได้ยังไงจ้าในเมื่อของมันปริมาณเพิ่มขึ้นราคาก็ต้องแพงขึ้นสิคะงั้นหนูขาย15 บาทค่ะ
ไม่เอาถ้าอย่างนั้นจะไปซื้อในตลาดเพราะในตลาด10
ฮะ
บาทแล้วก็ทะลักปุ๊ออกมาเลย
เจ๊อย่างนี้หนูก็ขาดทุนสิคะ
ไม่เอาอย่างเงี้ย โอ้ยถ้าเธอขายเพิ่มราคาใครจะไปเอา
ถ้าเกิดว่าหนูขายเพิ่มราคาเจ๊จะไม่ซื้อเหรอคะ
ไม่ซื้ออะถ้า10 บาทอะไส้ทะลักเอา2 ลูกเลยอะ
ก็อย่างน้อยก็ได้เงินงั้นก็โอเคเอาเจ๊เอาค่ะก็ได้ค่ะ
เอามา2 ลูกเอาทะลักเลยนะ
10 บาทก็10 บาทค่ะเจ๊
ทะลักทะลักนะ
ค่ะทะลักทะลักค่ะ
แบบเมื่อวานไม่เอานะไหนนี่เจ๊ต้องคุมเองไหมเนี่ย
นะคะเจ๊ เอา
เธอเคยเห็นไหมเนี่ยไส้ทะลักเนี่ยที่เขาขายกันน่ะ
ก็ไม่เคยหรอกค่ะเจ๊
นี่ไส้ข้างในนี่เธอตักน้อยก่อนสิอ่ะแล้วยัดไปลึกๆใช่ไม่งั้นข้างในมันจะไม่ได้ไส้
อันนี้ก่อน ชึบนี
เออ่
เอาพอแล้วนะจ๊ะเจ๊
อุ้ยยังมันต้องทะลักกว่านี้อีกช้อนหนึ่งอีกช้อนหนึ่ง
ฮะ โหยนี่มันทะลักพอแล้ว
ไม่ได้ไม่งั้นไม่ซื้อนะ
โอเคจ้ะเจ๊โอเคจ้ะเจ๊โอ้โห
อีกช้อนหนึ่ง ทะลักโปะงั้นเลยเฮ้ยแบบนี้เลยค่ะทะลักแบบนี้เลยอ่ะอีกก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่ง
ฮะ เจ๊อย่างนี้หนูก็ขาดทุนสิจ้าได้ยังไงจ๊ะเจ๊
โอ้ยไม่ขาดทุนหรอกเขาก็ขายกันอย่างนี้ทั่วไปเธอจะมาค้ากำไรเกินควรนี่
เจ๊ ไม่ได้จ้ะ
คนเรามันก็ต้องลำบากลำบนกำไรนิดๆหน่อยๆไม่ใช่อยู่ดีๆเธอจะมากำไรเยอะแยะ
พอแล้วนะจ๊ะเจ๊เนี่ยจ้ะ
โอ้ยเดี๋ยว
จ๊ะ
มันต้องแบบว่าทะลักเป็นลาวาเลยลาวา
ทะลักเป็นลาวายังจะเยอะกว่านี้ก่อนจ๊ะ
ใส่ไปอีกโปะเอารวมกันแล้วก็โปะลงไป
โปะลงไป เจ๊แค่นี้นะจ๊ะพอทะลักพอเลยนะจ๊ะพอใจแล้วนะ
นี่ตรงนี้ยังโบอยู่เลยเจ๊บอกว่าอะไร
เจ๊พอแล้
มันต้องทะลักมาเป็นลาวาอย่างนี้มันกินไม่อร่อย
ว ก็ได้ก็ได้จ้ะเจ๊
นี่ตรงนี้เธอไม่เคยได้ยินเหรอร้านอื่นเขาโปรโมทเลยนะสังขยาลาวา
จริงเหรอจ๊ะพอแล้วจ้ะเจ๊
อุ้ยยังอีกนี้อีกช้อนหนึ่งตรงนี้
เจ๊
มันยังไม่ลาวาเลยอ่ะ โปะมาโปะมา
ลาวาพอแล้วนะจ๊ะเจ๊
อ๋อเดี๋ยวนะคือเจว่าตรงนี้
พอแล้วพอแล้วจ้ะเจ๊
เออ
20 บาทจ้ะเจ๊ 2 ลูก
โอ้โห 20 บาทนี่จ้ะ
แม่เจ๊นิดๆหน่อย
โอ้ เดี๋ยวนะอร่อยจริงไหมเนี่ยทะลักก็จริงนะแต่ว่ามันต้องอยู่ที่รสชาติด้วยขอชิมหน่อยนะ
ๆชิมเลยจ้ะชิมเลยจ้า
อืม
เป็นไงจ๊ะ
อร่อยมาก
เป็นไงจ๊ะหนูบอกแล้ว
ขนมปังนุ่มสังขยาหอมหวานกลมกล่อม
หนูบอกแล้วว่าสูตรโบราณจากยายหนูจ้า
ตกลงย่าหรือยาย
ยายกับยายหนูเป็นคนเดียวกันจ้ะเจ๊
ฮะมีด้วยเหร
ใช่จ้ะเจ๊
อย่ากับยายคนเดียวกัน
ช่างมาเถอะช่างมาเถอะยังไงอร่อยใช่ไหมจ๊ะ
อ่ะ นี่อร่อยมากจะบอกให้นะว่าเจ๊กินมาทั่วราชอาณาจักรเพราะว่าเป็นคนชอบกินขนมปังสังขยาไม่มีร้านไหนทะลักลาวาเท่าร้านหนูมาก่อนเลยนี่มากที่สุดแล้วเนี่ย
อ่ะ อ๋อไม่ ฮะ เดี๋ยวนะจ๊ะเจ๊ โอ้ แล้วในเจ๊บอกให้เอาใส่อีกใส่อีกใส่อีกไงล่ะจ๊ะ
นี่เจ๊ช่วยนะถือว่าเป็น signature ของร้านเดี๋ยววันหลังนะตะโกนเรียกลูกค้าเลยขนมปังไส้ทะลักที่สุดในโลกที่สุดในโลกเลยไม่มีใครเกินแล้ว
ฮะ จริงเหรอจ๊ะอย่างนี้จะดีใช่ไหมจ๊ะ
รับรองคนจะต้องพุ่งเข้ามาซื้อกันหนูจะต้องขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
จริงเหรอจ๊ะ
ใช่เจ๊เอาไปกินกันนะขายดีละจ้า หนูชอบกินขนมปังสังขยาแบบนี้เจ้านี้เห็นไหมไส้ทะลักนี่ไส้เยอะมากลาวาลาวาสั่งเลย
เอาสูตรโบราณของย่าหนูเองจ้าเอาไหมจ้าเอาไหมจ้า
เอาใช่เยอะๆใช่เยอะๆ
เอาแบบตะกี้อ่ะแต่เอาลูกหนึ่งเอาไส้เยอะๆนะคะ
เอาค่ะค่ะค่ะ
ใช่เยอะๆก็ใช่เยอะๆว่ะ
โอ้โหทำไมต้องกินกันไส้เยอะขนาดนี้ด้วยเนี่ย โถ่เอ้ยสักครู่นะคะเอาไส้เยอะๆก็ไส้เยอะๆอ่ะ หนู แค่ช้อนเดียวพอแล้วนะตู่ตัวเล็กกินเยอะไม่ดีเดี๋ยวอ้วน
ไม่เอาเอาเยอะๆแบบเมื่อกี้
โกงกันหรือเปล่านี่ไหนบอกว่าใช่ทะลักไง
ไม่ได้โกงไม่ได้โกงแต่ไส้ทะลักแต่ไส้ทะลักจ้ะ ลูกค้าสมัยนี้นี่ ไส้ทะลักก็ไส้ทะลัก เฮ้ย
เอาอีก
เจ๊ โอ้โห จะทะลักเกินไปพี่นี่เอาพอแล้วนะหนู
เอาอีกเอาอีก
พอแล้วเอาแค่นี้พอแล้ว10 บาทจ้ะหนู10 บาทค่ะ10 บาทค่ะ
อ้าวนี่10 บาทจ้า
ขอบคุณจ้า ทานให้อร่อยนะหนู วันหลังมาอุดหนุนใหม่นะ
ตากินเลย
อร่อยไหม
อร่อย
เฮ้ยอร่อยก็อร่อยแต่ดูสิขายขนมปังไป3 ก้อนแต่สังขยาจะหมดอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ยเมื่อวานขายดีมากเลยนะเหนื่อยมาก แต่ขาดทุนซะงั้น ดูสิขนมปัง5ก้อนสังขยาก็หมดแล้วอ่ะโอ้ยอะไรเนี่ยนี่ทำไมคนถึงชอบแบบว่าต้องซื้อแต่แบบที่เห็นว่าขนมปังมันไส้ทะลักออกมา เดี๋ยวนะ แค่เห็น ว่าขนมปังมันไส้ทะลัก แล้วถ้าเกิดว่า เราแค่ ทำให้ข้างนอกมันเหมือนไส้ทะลักแต่ข้างในไม่ต้องใส่ไส้ล่ะ โอ้คิดออกแล้วงั้นอย่างนี้ต้องทำเตรียมไว้เลย เฮ้ยเอา <laughs> มา ไส้ทะลักทิพย์ <laughs> มาโอ้ยจะมีใครไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ต้องใส่ไส้ เอาแค่ปาดแค่นี้พอ ชวบเฮ้ยแล้วเหมือนให้มันเยิ้มๆเหมือนเยิ้มๆเยอะเฮ้ย มันยังเยอะไปปาดออกเลยปาดตรงนี้ออก <laughs> ได้แล้วเรียบร้อยทำอีกก้อนหนึ่งไว้ดีกว่า ชึบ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 แค่นี้พอปัดปาดปัดปาดปัดปาด โอเค เรียบร้อยเจ๊จ้าเจ๊จ้าขนมปังสังขยาไส้ทะลักที่สุดในโลกจ้า
รู้แล้วนี่โหติดใจเมื่อวานซื้อไปนะกินอิ่มอร่อยกันทั้งบ้านเลย
เดี๋ยวเจ๊
ฮะ
ซื้อไปแค่2ก้อนจ้ามันจะทั้งบ้านเลยไงจ๊ะ
อ๋อก็ไส้มันเยอะมากไงทะลักเป็นลาวาขนมปังกินไปไส้มันก็เหลือไงก็เสียดายก็เลยไปซื้อขนมปังแถวจากเซเว่นมาจิ้มกินกันกินกันทั้งบ้าน10
แล้ว
กว่าคนหัวอร่อยมากเลย
โอ้ยเจ๊ งั้นวันนี้หนูขายให้เจ๊แต่ว่าทำไส้ทะลักแบบเดิมไม่ได้แล้วนะจ๊ะเจ๊
อ้าวทำไมอ่ะ
มันขนาดนั้นไม่ได้แล้วจ้ะเจ
อ้าวแล้วไหนทะลักแบบไหนอะวันเนี้ย
๊ ทะลักแค่นี้จ้ะเจ๊เท่านี้นี่
โอ้ แค่นี้เหรอ
แล้วถ้างั้นหนูไม่ขายนะจ๊ะเจ๊
อ๋อเดี๋ยว
จ้ะ
อ๋อเออก็ยังดีอะนะมันก็ทะลักกว่าวันแรกอะเนาะอ๋อมันก็เท่าไหร่อะเท่าไหร่อะ
ใช่จ้ะ จ้ะ โอเคนะจ๊ะ ราคาเท่าเดิมจ้ะเจ๊
หรอเออแต่อย่างนี้ก็ถือว่าทะลักเยอะนะเท่าไหร่ 20 ใช่ไหม
ใช่ 20 บาท 20 บาทจ้า
20 20 นี่จ้ะ
มาเลยจ้ะขอบคุณจ้ะเจ๊
โอ้ยอยากได้แบบวันแรกอะ <laughs> กลิ่นมันหอมยั่วยวนเตะจมูกมากกินเลยดีกว่าเอาทำไมคะ
เจ๊จะทำอะไรจ๊ะไปกินที่บ้านดีกว่าไม่จะกินเลย
โอ้ขอกินตรงนี้ลูกนึงก่อนนะหิวแล้วเนี่ย
มันไม่ดีมั้งจ๊ะเจ๊เอามันเสียมารยาทจ้า
โอ้ยเสียมารยาทอะไรคนกันเองทั้งนั้นตลาดนี่ก็แบบมาเดินประจำตั้งแต่เด็กจะเสียอะไรเจ๊จะกิน
เจ๊ ก่อนไปกินที่บ้านแบ่งคนที่บ้านก็ได้จ้ะเจ๊
เจ๊จะกินมีอะไรมะ
ไม่มีจ้า
หอมน่ากินมาก ปอกแล้วปอกแล้ว เดี๋ยวนะ ทำไมมันมีไส้แต่ตรงหัว โอ้โหข้างในไม่มีไส้เลยแปะมาแต่หน้าเท่านั้นเดี๋ยวดูอีกก้อนสิก้อนเป็นยังไงเนี่ยอีกก้อนเป็นยังไงเดี๋ยวแกะข้างนี้เลยโอ้โห ก้อนนี้ก็เหมือนกันมีไส้แปะแต่หน้าไว้ข้างในไม่มีนี่มันผักชีโรยหน้าชัดๆแม่คะ หยุดเลยจะไปไหนจะไปไหน
ปวดฉี่ไปเข้าห้องน้ำกันเลยจ้ะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะทำไมทำอย่างนี้เนี่ยขนมปังไส้ทะลักภาษาอะไรมีไส้แปะอยู่ที่หน้าข้างในไม่มีไส้โบเลย
เจ๊ ฮัลโหล
อะไรคะ
ขนมปังไส้ทะลักมันทะลักออกไปไงจ้าข้างในมันก็ไม่มีไงจ้าหนูไปแล้วนะ
เดี๋ยวหยุดอย่างนี้ก็ได้เหรออย่างนี้มันเข้าข่ายโกงลูกค้านะ
มันกองตรงไหนจ๊ะเจ๊
เนี่ยทำอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะแบบเนี้ย
เจ๊เจ๊เจ๊
ขนมปังไส้ทะลักร้านนี้เหรอจ๊ะ
โอ้
เห็นเขาบอกว่ามีไส้เยอะๆอะ
ย
ใช่
มันเคยใช่มันเคยใช่จ้ะนี่พี่ดูสิจ๊ะดูสิจ๊ะนี่ไส้ทะลักแต่หน้านะเอาไส้นะปะไว้แต่ข้างในไม่มีไส้มีแต่ขนมปังล้วนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าย้อมแมวขายผักชีโรยหน้าอย่าไปซื้อจ้ะแม่ค้าทำแบบนี้ไม่ได้เนี่ยฉันซื้อไปเมื่อกี้นี่เองดูสิ
เจ๊ก็มันขาดทุนนี่จ้ะพี่ต้องเข้าใจหนูจ้า
นี่ถ้าขาดทุนก็ไม่ต้องขายสิจ๊ะขายขาดทุนจะขายทำไมแต่ว่าหลอกลวงแบบนี้ก็ไม่ดีนะเดี๋ยวฉันจะไปโพนทนายทั่วตลาดเลยพี่อย่าไปซื้ออย่าไปซื้อไปซื้อตลาดในตลาดมีอีกร้านหนึ่งไป
จีมีอย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ เจ๊เจ๊ โอ้ ไม่